สวัสดีครับพี่น้องชาวไทย ผม มานำเสนอ การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของประเทศไทย ในระดับปฏิวัติเลยนะครับ เพราะ เราจะใช้ระบบระบอบการปกครองใหม่ และสร้างประเทศไทยใหม่ ให้เป็นประเทศไทยตัวจริง หลังจากที่เราอยู่ในประเทศไทยตัวปลอมมาถึง เก้าสิบ ปีโดยไม่รู้ตัวนะฮะ โดยไม่รู้ตัวนะครับ ขอเน้นคำว่าไม่รู้ตัวทุกวันนี้ท่านก็ไม่รู้ว่าอยู่ในประเทศไทยตัวปลอม ประโยคนี้ ทำให้คนไทยช็อกกันทั้งประเทศ ก็ต้องบอกว่าถูกต้องสมควรที่จะต้องช็อก ช็อกที่เราอยู่ในประเทศไทยที่ ผิดนั่นเอง ประเทศไทยตัวจริงยังไม่ได้เกิดยังไม่ได้ฟื้นยังไม่ได้ตื่นหลังจากถูกทำให้สลบมาถึง เก้าสิบ ปี เราจึงอยู่ในประเทศไทยตัวปลอมกันอยู่ขณะนี้ นะ แล้วท่านก็มีข้อสังเกต เห็นว่ามัน ไม่ชอบมาพากลมันแปลกๆมันยังไงกันประเทศไทยทำไมมีเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้น ทำไมจึงเดินมาถึงจุดแบบนี้ นะครับ เราเห็นปัญหาต่างๆดำเนินต่อเนื่องกันมาตลอด จะมีดีก็มีได้เป็นช่วงๆพักหนึ่งไปเดี๋ยวก็กลับมาวงจรเก่าเหมือนเดิม เช่นตอนนี้เรากำลังดี จีนกำลังเปิดประเทศเรากำลังส้มหล่น เศรษฐกิจเรากำลังดี กว่าประเทศอื่นๆเรามักจะยกตัวอย่างนี้มาปลอบใจตัวเอง ปลอบใจนะฮะอ่าเป็นแค่การปลอบใจ เรามีภาวะแบบเนี้ยถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ใน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราจะแย่ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วจะมีบางช่วงดี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองก็เหมือนตอนเนี้ยเรากำลังดีดีใจประเทศกำลังฟื้นกำลังตื่น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือดีขึ้นเสร็จแล้วก็จะไป อยู่ในวงจรเก่าเพราะ ขณะนี้เราก็เตรียมเลือกตั้งกันอยู่ พรรคต่างๆก็เตรียมมาเลือกตั้ง พอเลือกเสร็จแล้วนั่นแหละ พื้นที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นพื้นที่ ที่ประเทศไทยเดินผิดอยู่และเป็นประเทศไทยตัวปลอมนั่นเอง นะครับ เพราะประเทศไทยตัวจริงมี มีอยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะมีอยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะนั้น ทำอย่างไรเราจะทำให้ประเทศไทยตัวจริงเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยฟื้นขึ้นมาแข็งแรงแข็งแกร่ง มีพื้นที่มีอำนาจมีอิทธิพล มีกำลังวังชา ตัวจริง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนี้ตัวปลอมมีกำลังวังชาถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่น คือเรื่องราวที่ เราไม่รู้ตัวไงที่ผมพูด คำว่าเป็นคนไทย อ่าเป็นเป็นเราอยู่ในประเทศไทยตัวปลอมโดยเราไม่รู้ตัวก็เนี่ยแหละ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะเป็นเป็นสิ่งที่ผิด ประเทศไทยใช้สิ่งที่ผิดหลักวิชา ไม่เคารพหลักวิชาที่ถูกนะหลักวิชาที่ถูกเขามีในการสร้างชาติ แต่ประเทศไทยไม่เคารพหรอก เพราะว่าประเทศไทย ยึดอำนาจกันโดยการเป็นล้มรอเจ็ด ซึ่งรอห้ารอหกรอเจ็ดเขาทำสืบเนื่องต่อกันมา เพราะประชาธิปไตยมันจะต้องทำสืบเนื่องต่อกันมาใช้เวลาสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบปีแล้วแต่ประเทศไหน ประเทศที่เร็วไวหน่อยก็สิบปีประเทศที่ อ่ากลางๆก็น่าจะยี่สิบนะประเทศที่ช้าก็สามสิบประเทศช้ามากก็สี่สิบแต่นี่ประเทศไทย เก้าสิบปีใช้คำว่าอะไรใช้คำว่าหลงทางฮะเราเดินหลงทางมาเก้าสิบปี นะจึงเป็นประเทศไทยจุดปลอมไง นี่แหละคือเหตุผล ไล่เก้าสิบปีที่เราอยู่เราอยู่กับสิ่งที่ผิดด้วยกฎเกณฑ์ผิด หลักวิชาที่ผิด ซึ่งประเทศไทยสถาปนาหลักวิชาที่ผิด ให้ ถูกต้องโดยเอารัฐธรรมนูญมา ค้ำประกัน แล้วเราก็อยู่ในสิ่งที่ผิดกันมาเนี่ยถึงเก้าสิบปี มันนานเกิน เกินไปแล้ว บัดนี้ถึงเวลาที่จะต้อง นะเปิดตัวนะเหมือนผมเปิด ล้อธรรมจักรนั่นเอง เพราะที่นี่จะใช้การปกครอง แบบใหม่ที่เป็นแนวทางที่พระพุทธเจ้าแนะนำ คือธรรมาธิปไตยนั่นเอง ซึ่งธรรมาธิปไตยก็คือประชาธิปไตยชั้นสูง เป็นประชาธิปไตยนะครับแต่เป็นชั้นสูง คือ ประชาชนปกครองตนเองชั้นสูงในที่นี้หมายถึงประชาชนปกครองตนเองเลยเพราะตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ประชาชนจะไม่เลือกตัวแทนละ ไม่เลือกสสไม่เลือกพรรคการเมืองอีกต่อไปละมันจบยุคแล้ว แล้วเทคโนโลยีมันก็มาตอบสนองให้จบยุคแล้วก็คือทุกวันนี้เราก็มีการยิงดาวเทียมขึ้นอยู่เรื่อยๆแล้วมีอินเทอร์เน็ตอยู่ตลอดเวลา แล้วมีแอปพลิเคชันเขียนใหม่ๆอยู่ตลอดแทน กฎระเบียบแทนรัฐธรรมนูญแทนกฎหมายได้เลย แล้วก็มีบล็อกเชนที่ยืนยันโดยไม่ต้องมีคณะรัฐบาลมายืนยัน นะและแถมมี เอ ไอ ให้จัดการอีก นะ การที่มีสิ่งเทคโนโลยีเหล่านี้ก็เหมือนกับการที่เรามี ป่าเขา มีแม่น้ำ มีทะเลมีก้อนเมฆและมีนิเวศระบบของมัน ซึ่งมันเป็นปกติแล้วเช่นเดียวกัน โลกมีดาวเทียม มีอินเทอร์เน็ตมีแอปพลิเคชัน มีบล็อกเชนและมี เอ ไอ ที่ชาญฉลาด เพราะนั้นไม่จำเป็นต้องพึ่งสสไม่จำเป็นต้องใช้อาศัยพรรคการเมืองไม่จำเป็นต้องมีการเลือกตั้งและไม่จำเป็นต้องมีคณะรัฐบาลอีกต่อไปเลย ต่อไปนี้ประชาชนจะปกครองตนเองด้วยระบอบประชาธิปไตยชั้นสูงนั่นเอง ซึ่งมาจากพื้นฐานของศาสนาพุทธเป็นการปกครองแบบธรรมาธิปไตยซึ่งเอาความถูกต้องและประโยชน์สูงสุดของประชาชนเป็นหลัก นะครับดังนั้นผมจึงมาแนะนำ ระบบระบอบใหม่ให้ประชาชนชาวไทย ได้ตื่นรู้ เดินในเส้นทางอริยะและประเสริฐของสายพุทธ และเราจะใช้อำนาจอธิปไตยที่เรามีอยู่เนี่ย อย่างชาญฉลาดและเป็นศิลปะ อันงดงามในการสร้างชาติไทยใหม่ให้เป็นชาติมหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์ จะสร้างประเทศไทยตัวจริงให้เกิดได้อย่างไร ก่อนอื่นต้องสร้างประเทศไทยตัวจริงให้เกิดก่อนต้องหนีออกจาก วงจรอุบาทที่เป็นประเทศไทยตัวปลอมกันก่อน เมื่อออกแล้วล่ะจึงจะพบประเทศไทยตัวจริง ดังนั้นการเลือกครั้งนี้ เป็นการเลือก ระหว่างท่านจะเลือก โจรใส่สูท ซึ่งคือเบอร์ต่างๆก็คือพรรคการเมืองหรือสสทั้งหลายนั่นเอง ท่านเลือกไปก็ ก็เข้าใจนะ ประเทศยังอยู่เหมือนเดิมเพราะกลไกรัฐไม่เปลี่ยนไงต่อให้เป็นคนดีเข้ามา เข้าไปก็ เป็นโจรใส่สูทเหมือนเดิม นะฮะเพราะฉะนั้นประชาชนไม่ต้องไปพึ่งหวัง ไม่ต้องไปเชื่อคำพูดของพวกพรรคการเมืองหรือสสทั้งหลายเพราะคนไทย ทั่วโลกเขาก็รู้อยู่แล้วว่า คำพูดของนักการเมือง เชื่อไม่ได้ นะ ท่านอย่าได้หลงคารมนะฮะ ที่นี่ ท่านจะ เป็นคนปกครองประเทศเองอ่ะแล้วท่านจะไปเชื่อเขาทำไมระหว่างตัวท่านทำเอง กับไปอาศัย ตัวแทนซึ่งเราก็ไม่รู้ตัวแทน นะคงเข้าใจที่ผมอธิบาย ตัวจริงกับตัวแทนน่ะใครทำได้ดีกว่ากัน ระหว่างรัฐบาลที่ทำอยู่ทุกวันเนี่ยหรือที่ผ่านมาเนี่ยกับตัวท่านเป็นตัวรัฐบาลเลยท่านคิดว่า ใครจะบริหารประเทศได้ดีกว่ากันเพราะฉะนั้น ผมขอ challenge เลยขอให้ประชาชนเนี่ย ประกาศตัวประกาศตนเลยฉันจะปกครองประเทศเอง ให้ผู้พรรคการเมืองทั้งหลายดูให้สสทั้งหลายดูว่าฉันปกครองประเทศเนี่ยมันดียอดเยี่ยมอย่างไร เนี่ย ระหว่างเลือก สสเลือกพรรคการเมือง แบบเก่าคือโลกเก่าเลือกแบบเดิมๆที่ท่านเลือกคือเข้าเดินเข้าคูหาเลือกตั้งอะ เลือกตัวแทน กับเลือก ประเทศไทยจริงๆนะท่านฟังใหม่นะ ระหว่างท่านเลือกประเทศไทยตัวปลอมก็คือต้องเข้าคูหาเลือกตั้งแล้วไปเลือกโจรที่สูตรเบอร์ต่างๆนั่นคือการเลือกประเทศไทยตัวปลอม ที่เป็นมาเก้าสิบปี ผลท่านก็เห็นว่าเป็นอย่างไรกับระหว่างเลือกประเทศไทยตัวจริงซึ่งคือเลือกตัวเลือกตัวท่านเองนั่นเองไปเป็น ผู้ปกครองประเทศเองไปไปแทนรัฐบาลเลย นะแทนได้อย่างไรเป็นอย่างไรไปดูรายละเอียดในข้างในคลิปต่อไปที่ผมอธิบายซึ่งเป็นการใช้อำนาจธิปไตยที่ท่านมีอยู่ก็คืออำนาจที่มันอยู่ในบัตรประชาชนนั่นเองเขาเรียกอำนาจธิปไตยซึ่งมีอำนาจสามดุล ท่านจะใช้อย่างไรอย่างมีศิลปะและเกิดประโยชน์สูงสุดต่อท่านขอเชิญท่านเลือก บัตรประชาชน คือเลือกตัวท่านเองอ่ะ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นการเลือกระหว่างเลือกประเทศไทยตัวปลอม ซึ่งปลอมมาเก้าสิบปีกับประเทศไทยตัวจริงซึ่งรอจะเกิดใหม่มันอยู่ที่ท่านใช้บัตรประชาชนเนี่ย ว่าจะเลือกตัวปลอมต่อไปไหมสืบสาน ประเทศไทยตัวปลอมต่อไปอีกไหม กับเลือกประเทศไทยตัวจริง บัตรประชาชนท่านสั่งเลือกได้เพราะฉะนั้นเชิญเรียนรู้การใช้บัตรประชาชน ที่มีอำนาจสามดุล อย่างเป็นศิลปะงดงามโดยไม่ต้องไปต่อสู้ทำลายล้างอะไรกันเลย ใช้บัตรประชาชนสั่ง ตามที่แอดธรรมาธิปไตย ผู้เป็นโสดาบันธรรมาธิปไตยมาแนะนำเส้นทางโรดแบบสองให้ท่าน แต่โรดแบบสองนี่ดีกว่าโรดแบบหนึ่งสิบเท่า ตอนนั้นเขาเชิญเข้าเรียนรู้พบกับโรดแบบสองของแอดธรรมาธิปไตยครับ ผมแอดธรรมาธิปไตยยินดีต้อนรับทุกท่าน สวัสดีครับ